มีใครอยู่ไหมไอ้เหี้ยไม่มี อ๋อ แล้วไอ้ผู้ใดมันเปิดไอ้เหี้ยนี่ เอ๊ะหรือกูเปิดปะเออช่างแม่งแล้วกันโอ้ ใส่กำไรถึงเวลาเพิ่มพลัง ได้เวลาฮีโร่ จ้า รักน้ำตาย เฮ้ยอะไรวะน่ะ airdrop เหรอ กูกลายเป็นเบนเทนแล้วมึงตายแน่ ไอ้เหี้ยเสียงหมาเห่าที่ไหนวะ
มาดังถึงนี่เลย
เหมือนกูไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
วายตายตายตายหมามาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยหมาไม่ใช่หมาไอ้สัตว์มึงหมาไอ้คุย
เฮ้ยเหี้ยหมา เอ๊ะสีตาเลยซ่า เป็นไงโทษเท่เลยเป็นไง
ไอ้เหี้ย คุยเอ้ย
เมื่อกี้กูจะอ่อนให้มึงเหรอไอ้เหี้ยนี่
มึงรู้เปล่ากูเป็นเม่นมาก่อนไอ้เหี้ยอ่อนให้นั่นแหละไอ้กูเมื่อกี้กูเลยไอ้เหี้ยแม่งโอ๊ยตายเออ
ไปเลย
โอ้ย ทีนี้ล่ะมึงอ่อนให้กูเหรอกูก็กูชนะมึงเป็นเม่นเหรอแต่กูเคยเป็นนักดาบมาก่อนเนี่ยเป็นไงเป็นไงเฮ้ย
เอาไป อะไรเหี้ย
คุยเหี้ยมึงเล่นอย่างงี้เออกูจะลงลงหมาไปใส่ไอ้เหี้ย
เฮ้ ยเอ้ย
คุย
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยหายชิบหาย
ปากดีไว้เมียกู
อ่าเดี๋ยวกูแฮกรหัสมันให้เนี่ยกูรู้รหัสมันด้วยไม่รู้รู้ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมันใช้ไงวะฮะอะไรไอ้ส้ม
เฮ้ยกูแหกตามึงดูดิมึงแหกมันมาช่วยไงมึงอย่างโง่ไอ้เหี้ย
อ๋อฮะ โอ้ยเนาะคอมกู เฮ้อเหี้ยอะไรวะ เออ ไอโดดแค่ เออชีวิตนี้กูเจอแต่เลิกบ้าๆเนาะจริงๆเออ เฮ้ย เดี๋ยวดีฟวันขอความช่วยเหลือ เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยถ้ากูช่วยคอมกูจะพังรอบสองไอ้เหี้ยกูเสียตังค์ขี้เกียจเสียตังค์คือซื้อคอมเครื่องใหม่นะไอ้เหี้ยแม่ง อาจจะเหรอไอ้เหี้ยมึงส่งอะไรไปเนี่ยอะ กูอ่านไม่ออก เออ yes no okay thank you yes สวยถึงเวลานักเลงคีย์บอร์ดแล้วสร้างมาให้อารันดีกว่าเอี้ยวไอ้เหี้ยเป็นอย่างงี้เหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไวรัสเข้าคอมกูเนี่ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย
เอามัน
มึงรีบหน่อยมันกำลังซ้อม
ไอ้
หมัดกูเป็นไงไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
มึงมานี่เลยเฮียมา
อะไรวะ ไ
ถูกกูไม่เฮียนี่แน่นี่นี่นี่ดูทูไปเฮียไอ้หน้าหีมึงทำมึงเคยทำคอมกูพังมึงต้องตายไอ้สัตว์กูแค้นมากคอม
อ้เหี้ยกูหมดหล่อแล้วไอ้สัตว์
คอมกูเพลงไอ้สัตว์
ควายมึงใจเย็น
ลงไปเฮียนี่ทำอะไรกูไว้ เอาหมัดกูไปแดกมั่งนะไอ้เฮียนี่เอาส้นตีนกูไอ้นี่นี่นี่ไอ้เฮียเอ้ยผมใจอารัน
ไอ้เหี้ยลงมา มึงหลบกูไอ้สัตว์ ควายเหี้ยมึงไม่
มาอืมสัตว์หมัดอีนี่อีเฮีย
มึงลงหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้สัตว์นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ควายลุมกูไอ้ควายไอ้เหี้ย
เฮียกูจะนำบุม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 
วันนี้มึงต้องไหวไอ้สาว
เออ
อะไรวะ
สวัสดีครับน้องเดอะดาร์กหลอดอยากไปดูกันนี่ไหมฮะเดี๋ยวพาไปเองฮะ
เฮ้ยอะไรมึงมาอะไรเนี่ยเฮ้ย กูอยากอ่ะอ่ะอ่ะยายา
ไปไปไปกันเลยยาฮ่าแล้วก็
เฮ้ยทำไมกูไม่ลอยวะ ยำกับหมอ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยลุมมึงกูก็ลุมมึง เหี้ยร้อยลุมสองมึงเอาไง โอ้โหเหี้ยโดนลุมไอ้เหี้ยโอ้โอ้ขอบใจ
พลังไฟ อย่ายุ่งอะไรเหี้ยไอ้ มา
ไอ้เหี้ยเออ slow motion เอีย
ลัง slow motion เอียเออ
เดี๋ยวกูช่วยมึงเองไม่ต้องห่วง
สวัสดีครับชิบหาย
เอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปกูได้หายใจบ้างไอ้สัตว์
อะไรอะไร มึงกลับไปที่ที่มึงอยู่เอ๊ะ เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไม่หา
กูเมากูไอ้เหี้ย
เอ๊ะมีการบอกลากูไอสัตว์
ไอ้เหี้ยไหนแล้ว
ไม่นะไอ้เหี้ยสุดหล่อยังงงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ย
หายหมดแล้วเฮ้ยแน่ๆเฮ้ยไปไหน ไปไหนไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปช่วยเขาเขาเคยช่วยเราไอ้แมงมุมพิการนั่น
ไม่ได้ครับ
อะไรวะนะ
มันชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้แต่กูต้องช่วยเขาไม่นะมึงไอ้น่ะนี่ทำไม่ได้วิ่งอย่าเป็นแมงมุมยากเหรอไอ้เหี้ยมามา
โอ้ยวะ อะไรวะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยแม่งอ้าวควายแสงเลเซอร์ก็ไม่ใช่เหรออ้าวเหี้ยไม่ต้องไอ้สัตว์
เป็นไงล่ะมึงสู้กูไม่ได้ใช่ไหม
กูชนะวะมึงอยู่เลยนะอย่าทำพี่ดำไอ้เหี้ย
โอ้โหเรียกพี่ดำเรียกเสียชื่อเลยนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย กูนี่อึ้งทึ่งเสียวเลยทำอะไรของมันวะน่ะ พวกมึงน่าหีมีหลีกไปก่อน มึงมาจากไหน เป็นไร ไหนกูอยากรู้มึงสู้อะไรทำอะไรได้บ้างค่ะ
เพื่อนมิตรภาพมาแล้ว
มึง ออกมาแล้ว มึงเคย
ตอนนี้เปรียบไอ้ยา
อะไรอะไรเปิดได้เปรียบ
เปรียบ เปรียบอะไรวะ
เปิดก่อนได้เปรียบพูดได้อย่างงี้
ไปไปไปกูตายซะไอ้เหี้ย
กูโดนจ้วง เฮ้ยเฮียไอ้แดงเฮีย
เฮ้ยทำไมเพื่อนกูไอ้สัส
ชิบหายแล้ว
เพื่อนมึงตายแล้ว เพื่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยเกะกะ มึงทำเพื่อนกูไม่ให้ภัยมึง
มึงทำเพื่อนกูอย่างนี้เหรอ การทำได้เหี้ยเลย
มึงอยู่กูเลย กูเหี้ย
กูเหี้ยโอ้ยกูมึงตาย โอ้ย โอ้ย
พ่อพ่อมึงตายมันชื่อเฮียอะไรนะไอ้เฮีย
อีมึงทำเพื่อนกูมึงต้องตายอ่ะ
ไม่เอาพวกมึงไว้แล้วเนี่ย เฮียขาแม่งเลยไม่เหลือขอร้องมึงก็ไปก่อน
เหี้ยเพื่อนกู ไม่เหลือกูขอร้อง ไอ้เมียจ๋าช่วยด้วยเมียจ๋าช่วย
อย่าทำเพื่อนกูเฮียอะไรเนี่ย
ด้วย อะไรเมีย
ขอร้องละอย่าทำอย่าทำ
เอออีกคนนึงแล้วมันไอ้เหี้ยอย่าทำเมียกูเหี้ยเมียกูไอ้เหี้ยมันอะไรกันวะไอ้เหี้ยโคตรโวยวาย
อะไร ว่าหัวเมียเหรอ ก็ไปกับเมียมึงแล้วกันนะ เพื่อนกู
ไอ้เหี้ยพวกแมงมุมหน้าหีอ่ะไอ้สัส
มันเหี้ยอะไรกันเนี่ยเพื่อนกูก็ตายเหี้ยอะไรก็ทำอะไรไม่รู้
มึงไปอ่ะ กูโดนจ้วงไอ้เหี้ย
ไม่นะไอ้ส้มไอ้เหี้ยโอ้โหถึงเวลาตามเพื่อนมึงไปแล้วเหรอ
เจ็บเกิน เหี้ยเขาเหี้ย
มึงต้องตาย
กูไม่ตายกูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่ตายวะ ขึ้นแม่งเลย จะเจ็บดูดิเหี้ยกูก็ตามกูยังเจ็บเลย
กูต่อยแม่งไอ้เหี้ยคุย
อะไรวะ
จำจ้
จ้องเลยเหี้ยมัน
เหี้ย
ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
มึงยังจะต่อยกูได้ก่อนแล้วกูมากลับแม่ง
ตายใส่ไม่ตายไม่รู้จะพูดไงแล้วตายไอ้เหี้ยตาย ตาย ตาย ถ้ามึงไม่ตายกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ถือว่าทำงานแล้วต่อ อะไรไอ้พวกแมงมุมหน้าเห บุกอินเทอร์เน็ตแม่งเลยโอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ยกูแพ้จริงๆเหรอวะเนี่ย
อย่า
ไม่นะ
ได้เวลาเปิดโปร เฮ้ยสิอะไรวะ
มึงรู้ว่าเปล่าว่ากูโหลดโปรมาใช้
อย่าเฮ้ยมึงมามึงไหมแล้วมึงไม่ตายอ่ะอ้าวอย่าก็
เฮียนี่กูโคตรเทพเนี่ยเฮียเป็นไงกูเพิ่งไปโหลดโปรเมื่อกี้เฮียเป็นไง
ไปไปไปการมาแล้วมึงหน้าหี
แมงมุมเหรอ ระเบิดแม่งเป็นไงโคตรเก่งเลยกูตึงไม่ได้เฮียกูโหลดโปรไอ้เฮีย
เหี้ย อะไรวะ เหี้ย ตายได้ไงวะเหี้ยกูหนีก่อนดีกว่าเหี้ยกูว่า
กูไม่ตายหรอกนะเฮียเป็นไงกูโหลดโปรมาใช้
พลังมันเกินไปวะ
โยนหิน
อีกูไม่พูดกับมึงหรอก
ไอ้เหี้ย
ดังไปหนึ่งที
มึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำกับเพื่อนกูไว้มึงต้องตายเฮียมึงอ่ะมึงโดนไปซะไอ้เฮียกูโหลดโปรมาใช้โปรกูแรงนะ
เราเลยไม่ขาดด้วย
กูอะไรวะ เฮียอะไรวะ ชิบหายเจ็บคอ
เหี้ย
เฮีย เฮียแล้ว
อ้าว มึงตายซะไอ้เหี้ยมึงไม่ตายไม่รู้จะพูดไงแล้วไอ้เนี่ยยาว
ตุ้ม ระเบิดเป็นโกโก้ครัช กูบอกแล้วโปรกูแรงไอสัตว์